พูดคุยเครื่องเสียงรถยนต์สระบุรี Hi-kool Ceramic Black Night ดำสนิทจากภายนอก ใสเคลียร์จากภายใน ไม่กีดกันสัญญาณ Easy Pass และ จี พี เอส กันความร้อนและกัน ยู วี ได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันความร้อนจากแสงแดด และรังสีอินฟราเรดได้สูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Hi-kool ยู วี Care Premium Ceramic Film กัน ยู วี สี่ร้อย ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์อย่างแท้จริง New Super Clear บวกเทคโนโลยี ป้องกันแสงสีฟ้า เพราะเป็นคลื่นพลังงานที่เป็นอันตรายต่อสายตา ลดความร้อนสะท้อนแสงต่ำ ใสเคลียร์ ไม่ซีดจาง ไม่มีชั้นกาวระหว่างชั้น ส่งผลด้านการมองเห็นผ่านฟิล์มที่ชัดเจน ทนทาน ไม่กีดกัน จี พี เอส Easy Pass หรือว่า Wi-Fi โปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้ม ติดวันนี้เย็นวันนี้ในราคาเบาๆ ร้าน บี เจ ที ที Alarm and Sound สระบุรี เลยโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม สองร้อย เมตร อยู่ระหว่างร้านกาแฟอเมซอนและโรงพิมพ์สระบุรี หรือติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลย